แม่กับลูกแหล่ให้20,000พะนะ
เอาผ่ามาตาซื้อรถไป
ครับสวัสดีครับกับสวัสดี FC ของทางช่องตลาดนัดวัวออนไลน์และก็ช่องวัวควายสเตชันทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้องครับกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมครับเมื่อนี้ผมเบ้าหลุดพาพี่พาน้องมาสำรวจแล้วก็อัปเดตราคางัวกันอยู่ที่ตลาดนัดบ้านค่ายสมศรีครับผมพี่น้องครับสำหรับพิกัดนี้ครับบ้านค่ายสมศรีครับตำบลโคก่อครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องตลาดนี้เพิ่นเปิดทำการทุกวันจันทร์ครับเมื่อนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่22นะครับอ่ะนะครับกันยายน 2568 ครับเอาผู้ใดสนใจอยากได้งัวก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกหาได้ในตลาดครับผมพี่น้องครับแต่ถ้าบ่มีเวลาครับอีกช่องทางหนึ่งตลาดนัดวัวออนไลน์ผมเบ้าหลุดนี่แหละก็จะพาพี่พาน้องครับมาสำรวจแล้วก็อัปเดตราคาไปนำกันบ่เป็นการเสียเวลาครับผมพี่น้องครับเข้ามาแล้วจังไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับเด้อเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเบิ่งงัวตัวแรกชุดแรกนำกันครับ นี่ครับฟังทางด้านนี้พี่น้องครับเห็นบอกว่าเป็นแม่ลูกที่พอรังต่อกันอยู่ ครับ เอาครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับครับต่อกันอยู่บ่พอ
บ่คุยกันเด่น
ครับแม่ลูกบ่นี่
แม่ลูก
ครับแม่ลูกว่าเท่าไหร่ละครับจังซี่ นี่ครับเบิ้งแม่เบิ้งลูกครับผมพี่น้องครับแม่โค้งสางไงครับอันนี้แม่ลูกลูกตัวแม่ที่พี่น้องครับผม นี่ ครับ อ่ะ ไปหาแม่ดูลูก <laughs> นี่ครับ เบิ้งตัวลูกครับลูกแดงดีแดงเข้มนะพี่น้องครับอันนี้ครับคู่นี้ครับ นี่ครับ มื้อนี้ท้องฟ้ามันปิดครับฝนมันตกเนาะพี่น้องเนาะครับผมก็จริงๆเราก็ นี่ครับฝนยังตกอยู่เด้อพี่น้องนะยังลิ้นอยู่นะครับเดี๋ยวจะถามราคาเบิ้งไห้ครับผม มื้อนี้พอตีเรามีมา ครับ นี่ครับแดงเข้มเลยพี่น้องครับผมตัวลูกเพิ่น เนาะ ครับ <laughs> ครับคู่นี้ว่าเท่าไหร่ก็พอ
คู่นี้ว่า 23,500
23,500ครับผมเอาแม่เพิ่นท้องว่างอยู่เนาะ
ท้องว่าง
ครับ
กินหยาอยู่นี่ไหม
แม่สิเบิ้นใส่145นี่พี่น้องครับผมเอานี่นะครับ 23,500 บาทพะนะแม่ลูกลูกตัวแม่ นี่ครับนะเพิ่นกำลังเบิ้งแม่เบิ้งลูกกันอยู่ ครับ นี่ เอา ครับ คู่แรกพี่น้องครับ คู่นั้นแม่นบ่พอ คู่นั้นแม่นบ่ คู่นั้นเท่าไหร่ครับ
3,500
33,500นี่ครับ
ลูกไอ้แจ็คพอตร้อยล้าน
ลูกแจ็คพอตร้อยล้าน ครับเอาแม่ลูกลูกแม่พี่น้องครับเป็นลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้านพะนะครับ33,500ครับแม่เฟรมใหญ่เด้อนี่ครับใส่บน460พุ่นวะครับผมเอาโค้งสร้างเป็นสายกระทบโค้งสร้างไงครับผมรำโตใหญ่ยาวลูกนี่งามพี่น้องครับแดงดีแดงเข้มเลยครับเป็นลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้านพะนะ เอา นี่นะครับ เบื้องไทยเบื้องหลังครับต้นโตโตลูก ลูกงามๆพี่น้องครับอันนี้ลูกแดงดีแดงเข้มเลยครับ นี่ครับสวยๆเลย ครับ เดี๋ยวพาเบื้องรอบโตครับผม นี่ครับแม่ติดสายหูสายกระทบเด้อพี่น้องแล้วว่าโค้งสั่งยังไงครับ33,500ครับผมพี่น้องครับมาเบิ่งเอานะครับเนาะ
ได้ไปป๋า
เอา <laughs> ครับลูกที่ใดพอ
ลูกแรกเบิด
เป็นงัวลูกแรกเหมือนเนาะ ครับท้องว่างทุกตัว
ท้องว่างทุก
นี่ครับท้องว่างทุกตัวเป็นงัวลูกแรกอันนี้ลูกเทพเด้อพี่น้องเด้อครับผมลูกงามครับ นี่ครับ 33,500อ่ะ นี่ครับ
ขึ้นไปใส่กล่องหนึ่งเอาไปเอาอีก
ม
แต่ว่าจะกงอยู่
ีสองโคมนี่เนาะ ครับผมเอาฝากเบอร์ให้
098
098
6515
6515
717
717ครับผมอ่ะพอตีโคกอพี่น้องครับผมครับเบิ้งชุดแรกได้พี่น้องครับคู่นี้กับแม่ลูกตัวนี้ลูกตัวงามนี่พี่น้องครับผม
โอเคครับ
ลูกงามงามครับผมนี่
ได้
ครับ เอาเดี๋ยวผมพาไปเบิ้ง แม่หนาๆตันๆตัวนี้ได้จังน้อยบัดนี้ครับ อันนี้มันของผู้ใดเนาะครับโทษนะครับเด้อ นี่ครับแม่นี่ของผู้ใดครับโทษนะครับ ของห้อยออดบ่ แม่คือคักเสียมือนี่ครับคือเต็มเปียคือหนาคือตันเสียมือนี่ได้มานี่ ครับผม
ได้ของเต็มมา
นี่
เต็มดีครับเต็มดีครับ
เอา
ย่อออกเด้อคลิปเนี่ย
บ่มีบังบุบครับ
ครับ
เกมเด้อ
ไม่ว่ายังนี่ เนี่ยแต่เซลกันนี่ครับผม เอาครับผมมึงตัวนี้ครับหนาๆใหญ่ๆตันๆครับตัวนี้อันนี้อายุอะไรมาไหนครับ
อายุประมาณ18 เดือนครับ
18 เดือนเลยเป็นแม่สาวพร้อมผสมเนาะ ครับ สาวพร้อมผสม ไม่แต้มหมายถึงยังงัวคือยัง นั่นถึงท่านแล้ว18 เดือนงัวนะ นะครับ นี่ครับผม ผมก็ไปว่าเป็นน้ำละพี่น้องครับผมอันนี้ก็ได้เอา จะพาเอาอย่างนี่ครับ อายุ18 เดือนครับผม เป็นแม่สาวพร้อมผสมพี่น้องครับกีบหูดำครับ มีพอมีอย่างเพิ่นบ่รู้บ่ประวัติบ่
เพิ่นว่าลูก68เด้
เพิ่นว่าลูก68อ่ะลูก KF68 พะนะพี่น้องครับผมตัวนี้ นี่ครับเบิ้งไทยครับไทยง่ายๆนี่แหละแดงดีแดงเข้มครับผมพี่น้อง <laughs> เอาครับหนาใหญ่ตันส้นสูง400 140ได้บ่ สูสีอยู่นี่เนาะ
ลบเนาะครับเนาะ
ครับ140บวกลบอยู่ดอกพี่น้องครับเป็นแม่สาวอันนี้ก็สาวพร้อมผสม18 เดือนเด้อพี่น้องเด้อครับแข้งขาใหญ่ครับแต่อันนี้บ่มีใบบ่มีเอกสารเนาะ ครับเอา
แล้วคู่มือมันบ่นั่นแหละเนาะ
ครับผมหนาใหญ่ครับผมพี่น้องครับแม่นี่ ฟังราคานะครับว่าเท่าไหร่
25,000 ครับ
25,000 บาทครับ นั้นหนาตันๆเลยพี่น้องครับลูก KF68 ครับเบื้องหน้าตาเพิ่นไกลๆนี่ครับเอามุมนี้ครับสีฟังมีพี่เด้อพี่น้องเด้อครับผมเมื่อวานมื้อนี้ท้องฟ้ามันปิดครับเบื้องแนวหลังครับต้นโต 25,000 บาทครับแม่นี่พี่น้องผู้ใดหาแม่สาวครับโครงสร้างใหญ่ๆดีๆหึบๆครับเป็นงัวดูกหมูใหญ่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับมาอีกโตครับมื้อนี้
ซองครับก็ตัวถึงหน่อย
อ่ะผูนี่กับแมนเนาะ ครับ อันนี้จังไดครับจักเดือนนี่ 15,500อายุจักเดือนครับ สายเนื้อสายขุนครับผมพี่น้องครับ เขาเอิ้นว่าเท่าบดเนาะจังซี่เนาะ
ครับมุมบดก็ได้
นี่ครับอ่ะมุมบด ครับผมพี่น้องครับ ผู้ใดหาใส่กันประมาณ125เดี๋ยวพี่น้องครับ
ครับ
นี่ครับตัวนี้ 10,500
แม่นครับ
<coughs> นี่ครับ 10,500เด้อครับเด้อครับมี2ตัว
ครับผม
โอ้นี่ครับตัวนี้ที่เด็ดแท้งพี่น้องครับผมเอาฝากเบอร์ให้นะครับ
062
062
502
502
1277
1277ครับหอยออดเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอามันๆครับ นี่พี่น้องครับผู้ใดหานะครับอยากเอาไปขุนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อจังซี่ครับ นี่ครับ เอางัวงามก็เป็นตะเลียงครับมื้อนี้ต้นโตดี เดี๋ยวพามาเบิ่ง นี่ครับเห็นแม่ขาวๆโค้งสางใหญ่ๆอันนี้ ครับคูแดงๆสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับทางนี้ของชุดนี้ของผู้ใดของนี้พอบอ
อ๋อแม่นี่แม่นี่ของเพิ่น
<coughs> เดี๋ยวเด้อ
ยังบ่ได้ควร
ชุดนี้บอ ครับเบิ้งชุดนี้ก่อนพี่น้องครับผม
แม่นี่ท้องแล้ว
อันนี้ท้องแล้ว ครับ เดี๋ยวนะครับแม่นี่ท้องพนะพี่น้องครับ
ท้องแล้วแม่ตัวท้องแล้ว
อ่ะบ่ได้เป็นแม่ลูกบ่แม่ลูกเพิ่งเลย
แม่ลูกเขาก็ได้3 เดือนหนึ่ง
อ๋อนี่แม่ลูกแม่ท้อง ครับแม่ลูกแม่ท้องท้องจักเดือนกว่า3 เดือน
ต้อง3 เดือน
ครับ
ต้องผสมตัว
ท้องค้มโตไว้พนะพี่น้องครับบ่ทันตรวจท้องเนาะคือตรวจแล้ว
ตรวจแล้วตรวจแล้ว
ตรวจแล้ว ครับตรวจแล้วพนะพี่น้องครับอันนี้ประกันท้องให้เด้อพี่น้องเด้อ ครับ คูนี่ครับ อ่ะตัวนั่นเดี๋ยวนะครับเบิ่งตัวนั้นกันครับอันนี้ลูกอันนี้เป็นลูกเพิ่นเนาะ
แม่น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 
ครับ เป็นลูกพ่อใดครับ
นี่ก็แม่
ลูกพ่อใดลูกบ่
ลูกผสมเว้ยผมจื้อบ่ได้จำบ่ได้
บ่ ต่อก็เป็นลูกพอดีอยู่เนาะ
ลูกพอดี
ครับนี่ครับแม่ลูกลูกแม่ครับคู่นี่พี่น้องครับผมงามๆเลยครับอันนี้เปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้29,000
29,000 2
ตัวละ14,500นึง
2ได้3นี่พี่น้องครับผมนี่ครับ2ได้3ลูกนี่ก็แบบงามพี่น้องครับผมเอา29,000 บาทพนะพี่น้องครับ
ต่อรองได้
นี่ครับมาคุยกันเอาเด้อครับเด้อยางงามเลยครับนี่ครับเบื้องท้ายเบื้องหลังนะครับต้นโตอันนี้ประกันทองให้เด้อพี่น้องส่วนสูงก็สิประมาณ130 35อยู่ดอกเอา นี่ครับ นี่งามๆเลยผู้ใดกำลังหาเนาะครับเนาะเบื้องโค้งสร้างด้านหลังครับผม อ่ะนี่ ครับแข้งขาดีครับบ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
ไม่มีตำหนิไม่มีตำหนิ
ครับผม นี่
ขาดี
ครับงามครับงาม อย่างงามเลยครับคู่นี้มีจักโตครับมันนี้พอ
พอมาเท่านี้ล่ะ
ออกมาโค้มเดียวนี่เนาะ
คมเดียว
ครับผมเอาฝากเบอร์ให้นะครับ
090
090
949
919
949
090 949
0535
0535ครับติดต่อพอหมายเด้อพี่น้องนะครับผมมันมันครับมันมันครับ นี่พี่น้องครับผมคู่นี้ครับถือว่าเป็นงวงงามเป็นตะเอาเด้อพี่น้องเด้อครับต้นโตดีดีครับเนื้อหนังอยู่ยุ่ยย่นลูกตัวนี้ก็ประมาณ125เด้อพี่น้องครับผมเอาส้นสูงเพิ่น ครับนี่ครับ แดงๆเข้มๆนี่แหละเอาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พ่อสวัสดีครับ
เอาเนี่ยล่ะบ่แม่นพอตัวนี่บ่
เอา จังไหนครับ
ไกลโพดพอบ่โทรมาก็ไกลพอเลยไปบ่ถึงเราตาบ่ดี
โอ้ยเขา
มันเฮ็ดขึ้นว่านี่มันนี่เสื่อมพอดีเลย
เป็นสัตว์พอดี
เป็นสัตว์แต่ว่านี่เริ่มเป็น
<coughs> เมื่อวานนี้ก็ได้เว้ากันอยู่
ว่านี่เริ่มขึ้นมานี่เห็นบ่มันนี่ล่ะทับได้เลย
<laughs> ครับ <coughs> เป็นยางย่อยๆครับ
พอสิทับบ่ เขาเห็นจังซี่ไม่ใช่พอเดี๋ยวเฮ็ดตลกนะ
โอ้ ครับผม <laughs> เอาครับมันไกลโพดถึงยังไงไป
ไกลโพด
ครับยุเซล่ะ
โอ้ยไปทางคนทางสุพรรณไป
ทางสุพรรณ นี่ครับทางสุพรรณมานะ
ใส่พอบ่เคยเห็นเดียวหรอก
ครับ <coughs> เอาแม่ลูก
แม่ลูกแม่ละ 35นึงไหม
ครับ 35พะนะพี่น้องครับ
100โลส่งเลยพอ
นี่ครับ100 กิโลเมตรแรกส่งฟรีนะพี่น้องนะครับคู่นี้
ไปทับเอารถ
นี่ครับตัวลูกเพิ่นครับลูกแขนอันตันนี่พี่น้องครับผมเอาหนาๆตันๆนี่แหละ
มันสั่งไปหนาที่ว่ามันล่ะ
ครับ โค้งสั่งแบบไงเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับแม่ใส่ส่วนสูงประมาณ150ครับผมพี่น้องเอาครับผม55ได้อยู่ดอกครับอันนี้ผมตีตั้มเลยเด้อพี่น้องครับผมคู่นี้ครับแม่โค้งสั่งไงครับลูกงามครับแม่กำลังเป็นสัตว์พอดี ครับ
เขาให้ตัวใดเจ้า
35,000 บาทพี่น้องครับผมนี่ ครับโอ้ยางไงยางหนาแม่อ้างไงครับหนาเลิกเด้อพี่น้องเด้อครับท้ายลามนี่ครับเบื้องหางลากดินโหลดพี่น้องครับผมกำลังเป็นสัตว์พอดีครับเมื่อวานนี้ได้คุยกันอยู่ว่าเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ได้ผสมเนาะครับ
ว่าได้หลาคันมากแดงได้แดงเจ้าพอมาขาวนี่มันเหลียวเห็นไก่
ครับอันนี้ ยังก่อผมมาจะถามยังก่อ35,000เป็นอันนี้เป็นลูกที่ใดเพิ่นก่อพอ
35 ลูกสอง
ลูกที่สองเนาะ
ลูกสามจะเอานี่ว่าล่ะแปดลูกก็มาจ้อยว่าสิ
อยาก <coughs> อยากได้พ่อ
ไปใช้ก็ได้หูเขาดิล่ะ
<laughs> อยากได้พ่อใด
ไปใช้ก็ได้ดิ
อยากได้พ่อ
มีคนแนมเดี๋ยวมีว่าแต่พอบ่ายแต่หิงว่าแนวอื่นบ่ายเสียวเฮ้ย ได้เงินเดือนแล้วสองอย่างพุ่น
ครับ อยากได้พ่อใดกับไม่ใช่เอา ครับนี่ทั้งที่เนาะมานี่
ได้เงินเดือนสองอย่างนั่น
ครับมานี่แดงที่บ่เนี่ย
เนี่ยล่ะเขาอูดควนมันเลยผิดนั่นบัดว่าผิดหรอกล่ะว่าจ้อยดิมันว่าก็แพงดิ
ครับผม
ถ้าหักครับก็
กำลังกินนมอยู่พี่น้อง
ไงก็แม่ก็แล้วกันล่ะว่าเรื่องรางถึงบท
อันนี้ลูกจักเดือนนะพ่อ
ฮะลูกเลยเดียนกว่าเนาะ
ลูกจักเดือน ลูกเดือนกว่า
เขาอูดควนหลาย
ครับนี่ครับลูกเดือนกว่า
ตัวนี้มาแล้วพอใช้ยาแล้ว
แม่โค้งสางใหญ่เด้อพี่น้องเด้อลำโตใหญ่ยาวครับชุดนี้ครับ
33นึงไหมล่ะ
อันนี้33,000เป็นลูกที่ใดพอ
มันแม่นว่าก็แพงดิว่าซื้อมากก็เดียนกว่า
ลูกที่ใดเพิ่น
ลูกแรกนี่นี่ละ
เป็นงัวลูกแรก
ว่าตั้งดอกซื้อมันเป็นน้ำนอนน้ำแนวอะไรอย่างก็ได้นู่น
นี่ครับ นี่ครับงัวดอพะนะพี่น้อง
แนวน้มหน่อยก็น้มหน่อยซื้อดอกละน้ำหอมหวานดีดิมันบ่จอย
ครับ อ่ะว่าเป็นอย่างนี้ครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับแม่ส้นสูงประมาณเท่าใดพอร้อย
ฮะ 160ได้บ่
สูสีนะครับเนาะ 160
เพราะว่าพอ165
ครับ
เทียบใส่พอนี่
ประมาณ 160
พอ 165
บวกลบแล้วพี่น้องครับผมนี่ครับ
ขันนักมวยนี่ขัน90ขึ้นถือบัตรประชาชนมาเลยใบเกิดมาเลยพอถ้าเบิดโลกเลยขัน90ขึ้นดิพอวยัน90ขึ้นวยัน
อ่ะ 90 ปี
90 ปีขึ้นวยัน
โอ้ยเฮงท่านดิพอ
ยื้อใส่เลยแบกเลยดำหนักอะไร
เอาครับผม
บอกแต่สั่งน้ำคานี่จ้ะ
เอาครับตัวนี้คู่นี้ครบนี่33เนาะ
33ไหมล่ะ
ครับ 33,000 บาทครับผม มีมือนี้มี2คม ครับผม
2
ฝากเบอร์ให้นะครับ
0 063
063
012
012
0 0792บอกเลขโทรกับว่าถือเรา
0792ครับผมติดต่อลุงหนวดครับผมพี่น้องครับ
บอกตลกก็คือได้พี่น้อง
มันๆนะครับเด้อครับผมนี่พี่น้องครับผมกับเป็นคู่แม่ลูกครับผมคู่นี้แดงดีสีเข้มครับแม่อ้างไงหนาเหลือกเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ได้ครับโค้งสางไงต้นโตดีครับยาวๆเป็นงัวลูกแรกครับแม่ลูกลูกโตแม่เอานี่ครับลูกแดงแม่แดงครับโบดดีโบดฉ่ำอยู่ดอกกีบหูดำครับ นี่เด้อครับเด้อครับผู้ใดอยากได้เนาะครับเนาะ33,000 บาทส่วนคู่นั่นนะครับเอาลูกก็จักเดือนก่อนลูก4 เดือนนี้เนาะครับ
สิประมาณนี้ล่ะครับสิเขาซี
4 เดือนครับตัวลูกเพิ่น อันนี้แม่กำลังเป็นสัตว์ครับ35,000เด้อพี่น้องครับ
ปีละลูกละหัวแม่น
<laughs> ผมย้ำให้ฟังอีกเทีนึงแล้วกันครับผม
เจ้าบ่เซิงก็คือเขาเจ้าว่าเขาเจ้าย่านว่าอยากให้ลูกมัน
นี่ครับตัวลูกตัวนี้ดีดิ แขนอันตันอยู่นะครับเนาะ
อยากย่านน้ำนมมันหนีก็เซิงไว้น้ำนมก็หนี
อ่ะ นี่
แม่ว่าล่ะ
ครับผมนี่
มันเป็นสันที่พ่อแม่สอนไว้อย่าว่าเซิงไว้จักสองสามรอบก้นยังเซิงมัน
ครับ
ตัวนี้มันสิจ้อยมันน้ำนมมันสิเสียป่ะ
นี่ครับ
มันก็สิแม่นคำเพิ่นว่าอยู่ดิ
ให้ตัวลูกเพิ่นได้ตึงขึ้นจังน้อยกัน
ให้น้ำนมหวานไหม
ครับผมครับเอามันครับมัน
ครับ
อ่ะนี่ครับเดี๋ยว <coughs> พามาเบิ่งชุดฟังพี่น้องครับ เอาหมด ทางนี้กันมา เดี๋ยวมาเบิ่ง ฟังนี่กันพี่น้อง <laughs> อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมเอามาปิดท้ายทางนี้นะครับอันนี้จังไหนครับแม่ลูก
แม่ลูก14,500ครับ
เนี่ย
ครับ
คู่นี่แม่ท้อง
ครับแม่ใหญ่แม่ว่างว่างครับ
แม่ท้องว่างเนาะอ๋อพี่น้องคือจังแม่ท้องนะฮะนี่
แม่อ้างไงครับ
ครับอ้างบักไง จังไหนมา14,500พอ เฮ้
ได้มาถือขายถือ
โอ้ยแบบนี้ครับ14,500ครับพี่น้องครับคู่นี่แม่บักอ้างบักไงครับลูกแม่ลูกลูกตัวผู้เด้อพี่น้องครับแม่ใส่ประมาณ140อยู่ดอกครับนี่ เอา14,500 บาทครับผมงัวลูกที่3พะนะครับนี่เด้อ ครับย่างหนาย่างไงครับอันนี้ก็ได้ครับต้นโตดีครับโค้งสร้างไงดิพี่น้องครับผมแม่เพิ่นอ้างไงดีอยู่ ครับนี่ครับ14,500พะนะครับเอามีตัวใดอีกพอ ชุดนี้ครับมาเบิ้งชุดนี้บ่นี่ครับ เดี๋ยวเด้อตัวนี้แมันบ่
สามตัวเนี่ยครับ39
เหมือนนี่บ่เอายกชุดเนาะ
แมน แมนบักใหญ่เลย
นี่ครับยกชุดนี้39พะนะพี่น้องครับเอาอันนั้นแม่ลูกกันบ่ฮึ่งนี่
เออแม่ลูกเรานี่จำ
อันนี้แม่จามท้องว่างทุกตัวเนาะตัวแม่เพิ่น
เจ้า
ครับ
ซื้อมา
39,000ครับผมพี่น้องครับ เอาราคาเนื้อเลยเด้อพี่น้องเด้อครับผม39,000ครับผม นี่ ไข่เป็ดพนักทางคุณพี่น้อง <laughs> ครับ39ครับผมเอาเบิ่งเอาครับ3ตัวนี้นะครับเด้อใส่ประมาณ135ครับผมอ่ะนี่ครับซึ่งตัวนี้ก็100อ่ะนี่ครับ125 130อยู่ดอกพี่น้องครับผมส่วนสูงครับคู่นี้เป็นแม่ลูกกันพนะพี่น้องครับนี่ยกชุดนะครับเด้อคู่นี้ครับยก ว่ามันคู่นี้ครับยกชุด3ตัวนี้ครับ39,000ครับอ่ะก็จะแยกได้คือเก่าแหละพี่น้องครับผมแต่ละตัวครับ ให้เพิ่นมาเบิ่งกันเอานะครับเนาะครับผมผู้ใดอยากได้ครับ มาต่อรองกันเบิ่งนะครับ นี่ ครับ39,000หอยบาทเดี๋ยวฝากเบอร์ให้นะ <laughs> ในเบอร์ เบอร์นี่แหละครับชุดนี้ครับชุดนี้นี่แหละมา ครับผมอ่ะ
065 ครับ
065
276
276
2836
2836ครับผมติดต่อหอยบาทกันได้พอทิปมาน้ำกันพี่น้องครับผมเล่ายางไปเบิ่งงัวฟังพุ่นนะครับเด้อชุดนี้3โต39,000อันนี้14,500ครับผมพี่น้องครับคู่นี้เอานี่ครับ เบิ่งเอาโหลดครับ โอ้นี่ครับราคามื้อนี้ถือว่าโดนใจเลยพี่น้องเด้อครับผมสำหรับผู้ใดที่ งบบ่หลายครับผมพี่น้องครับเอานี่อ่านเนื้ออ่านขุนก็ได้พี่น้องครับผมอ่านเลี้ยงก็ได้เด้อคุณนั่นก็งามครับแม่ยังใหม่ๆสดๆอยู่ครับ นี่ครับสายขาวเท่าบดครับลูกกันนะ ง่ายแดงดีครับ นี่ครับชุดนี้ครับผม สำหรับมื้อนี้ครับคลิปนี้พี่น้องครับผมกะจะหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องเนาะครับติดตามกันต่อไปในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เอา บานนี้เห็น <laughs> พ้นพึ่งต้นรถพี่น้องครับผมรถ ชุดนี้พึ่งมาได้ครับเด้อครับ <laughs> หุ่มกันเลยพี่น้องแบบนี้อ่ะ นี่ ครับ พึ่งมาลงรถครับผมตัวนี้พี่น้องครับเพิ่นยืนลุ้มยืนหุ่มกันอยู่นี่
ว่ามันขาดได้ บ่เล็บหรอกหานั่น
เอา
75ไป
นี่ครับเดี๋ยวจะพาฟังราคาขายพี่น้องครับผมเอา ตัวนี้
ข้ามไปไอ้ข้ามไป 75แล้วไอ้ไป มันบ่ได้หยังง่าย มันบ่ได้หยังไม่ มัน บ่ได้เงินหลายมันหันได้ขึ้นมาเบิด
งามงามครับแม่นี่งามงาม
7,000ไอ้ไปจบเลย ให้6 5 ติ อะไรไอ้ ขาด เอา500อีกขั้นว่าโดนไปหนี ขาดไอ้ ไปจูงไป 65แล้วไป ลงเลยลงเลย รถละรถอ่ะ
นี่ครับ ยังงามครับผมพี่น้องครับตัวนี้ นี่ ครับ โอ้หนาๆนี่ตันๆครับผมพี่น้องครับแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ปิดกันไปแล้ว <laughs> ปิดไปเท่าไหร่ครับว่างั้น
การไม่เห็นเจกัน
เท่าไหร่ต้นเพิ่นเท่าไหร่ 26,500ครับ นี่ครับ ปิดไปแล้วพี่น้องครับยางงามเลยว่างั้น ไทยมุง อ้าวนี่ครับเบิ้งช่วงท้ายให้ไล่ให้ด้วยพี่น้องเด้อครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ